ได้ยินแฟนบ่นอยากได้ที่วางเครื่องปรุงในครัวอยู่นาน แต่ก็ยังหาที่ถูกใจไม่ได้สักที วันนี้พ่อบ้านอย่างเราก็เลยต้องจัดให้ อยากได้ไซส์ไหนขนาดอะไร ก็บอกมาได้เลย วันนี้ได้โอกาสแสดงฝีมือ เผื่อว่ารอบหน้าการซื้อเครื่องมือครั้งต่อไปจะได้อนุมัติได้ง่ายขึ้น ไม้ที่ผมใช้จะเป็นไม้สน ไม้พวกนี้เคยซื้อไปนานแล้ว แต่ก็ไม่มีไอเดียว่าจะทำอะไรดี ตอนนี้ก็ได้ถือโอกาสเอามาทำใช้ วัดขนาดและตัดให้ได้ตามที่ต้องการ ตรงจุดไหนที่รับน้ำหนักไม่มาก ผมก็จะใช้ปืนยิงตะปูยิงเข้าไปเลย ส่วนตรงไหนที่ใช้วางของมีน้ำหนักลงมา ก็จะใช้น็อตยึดเพื่อความแข็งแรงที่มากกว่า พอประกอบให้เข้ากันก็ทำการตัดขอบตัดมุม ไม้ที่ได้มาก็มีปุ่มมีลาย บางจุดก็มีรู ก็ทำการโป๊ปิดรูเข้าไป จากนั้นก็ใช้กระดาษทรายขัดให้เรียบร้อย นี่เป็นขั้นตอนที่ไม่ยาก แต่ว่าใช้เวลานานมากๆ ก็คือขั้นตอนการขัดนี่แหละครับ ขัดให้เรียบ ดีที่ว่ามีเครื่องมือทุ่นแรง การขัดก็ไม่เหนื่อยมากครับ ทำเสร็จแล้วก็ทาน้ำมันซะหน่อย น้ำมันที่ผมใช้เป็นทิกออยล์ เป็นน้ำยารักษาเนื้อไม้ แต่ว่าไม่ได้เป็นการเคลือบนะครับ พอดีว่าอยากจะให้มีสัมผัสของเนื้อไม้อยู่บ้าง เสร็จเรียบร้อยกับชั้นวางเครื่องปรุง ดูดีกว่าตอนที่ใช้กล่องกระดาษเยอะเลยครับ